เพราะเผื่อเรายกล้ออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราสั่งไปอ่ะเราสั่งแบบกลึงแค่ผิวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่นะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะเจมใส่ไปก็จะตรงมานี้ เดี๋ยวทีนี้ผมจะอัปเดตอะไรนะครับผมก็อะไรนี่เลยร้อยสิบที่เราจะทำกันนะผมก็หลายๆคนก็เฮ้ยพี่ซื้อร้อยสิบมาเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะทำแบบว่าเฮ้ยพี่มึงซื้อมามึงซื้อมาทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตว่าเราซื้ออะไรอะไรมาบ้างนะผมแล้วก็อย่างหนึ่งอยากจะอัปเดตสำหรับคนที่รอนะครับผมนี่คือ
อะไรวะ
ไม่มีคนขอมานานมากแล้วเว้ยคือขอมานานมากนะครับผมแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยยังไม่มีว่างบที่แบบว่าจะไปซื้อมานะครับผมและตอนนี้ก็จัดมาแล้วนี่ ไง
เช็ดเค
นามเพลสเป็นไงนี่ เอ็นพี
น้ำเพชรเลสซิ่งวะ
Racing เออก็จัดมาแล้วนะผมก็มีอะไรอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูก็สำหรับแคมท่อกันเนาะอ่าก็ถ้าไม่ไปทำดีมก็เดี๋ยวจะมาทำว่าสิบ
ครับ
แอล อี ดี เหมือนเดิมวันนี้เดี๋ยวกล่องนี้ย้ายมาก่อนอันนี้คืออะไร นี่
เฮ้ย
สีอะไรอะสีอะไร
สีข้าว
สีขาว เล่นกันเองแล้ว อันนี้คือผมแกะดูแล้วทุกคนเป็นชิ้นเดียวที่แกะออกมาดูนะผม
ครับ
คือมันมีอ่ามาดูดู
ขอดูใกล้ๆหน่อย
ชัดไหม นี่นี่นี่คือสีขาวมันไม่ค่อยสวยนะทุกคนแต่ถ้ามองไกลๆมันมันไม่ค่อยเห็นหรอก
อืม
ถ้ามองในกล้องถ้าซูมดีๆก็จะเห็นนี่
ครับ
งานสีขาวมันไม่ค่อยเนียนนะผมนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีแดงเป็นสี อ่าแดงก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าสีแดงนี่เนียนนะดู
โอ้
อันนี้คือเทียบกับสีสีศูนย์นะทุกคนอันนี้จะเป็นร้อยสิบ แอล อี ดี ของเรานี่
ครับ
พอๆกันเลยแต่เผยนี่เงากว่าด้วยเพราะอันนี้มันยังไม่ได้ล้าง
โห
นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ว้าเป็นไง ได้ป่ะทุกคนได้ป่ะได้ป่ะ
อย่างเท่
เออก็จะประมาณนี้นะผมแต่ว่า คือ อันที่เราหนักใจอ่ะไม่ใช่อะไรคือตอนแรกผมคิดว่าผมจะขายผมจะขายร้อยสิบคันเนี่ยเนี่ยผมจะขายคันนี้เลยนะครับผม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็น เอส สาม เอส สาม ก็คือผมโทรไปคุยกับ พี่สายช่างเขานะผมที่แบบว่าเขาเคยทำมาก่อน
ครับ
เขาบอกว่าไอ้ถังพวกปั๊มติ๊กอะไรเงี้ยมันก็ใส่ด้วยกันไม่ได้กับของ เอส สี่ มันชนนะครับผมต้องใช้เป็นถังมีเนียมก็ ถ้าใช้เป็นถังมีเนียมเราจะถ้าใช้เป็นถังมีเนียมเราจะซื้อไหนอ่ะอันนี้เราเราก็ยังไม่รู้อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะผมแล้วส่วนเครื่อง เครื่องเนี่ย
หนังชีวิต
ไม่ไอ้ฝาเสื้อฝาเรามีเยอะอยู่เราไม่ได้ซีเรียสนะผมชุดไฟเนี่ยชุดไฟก็ปาไปพันกว่าบาทแล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ไหนจะจานไฟนะผมเจ็ดแปดร้อยแล้วก็ไหนจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้มัดไฟทุกคนก็ปาไปห้าหกร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้โหกองไฟอีกสองพันกว่าบาท
โคตรเจ็บ
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกโอ้โหมันมันรายละเอียดมันเยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าจะขายคันนี้ดีหรือเปล่าเออแล้วก็ซื้อ เอส สี่ เอาไงถ้าได้ เอส สี่ มาเราเปลี่ยนแค่ปั๊มติ๊ก น่าจะจบแล้วก็จัดสภาพจัดทรงมันนะครับผมส่วนชุดสีน่าจะใช้ด้วยกันได้มั้งทุกคนเออแล้วก็ไอ้พวกนี้จะเป็นอะไรนี่
อืม
น่าจะเป็นอะไรแบบอะไรเบานะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดู
แต่คือเราสั่งมาแล้วเหรอ
เออก็เดี๋ยวจะลอง แบบว่าตัดแผงคอ ตัดตัดแผงคอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะตัดให้มันใช้น็อตตัวเดียวให้มันมีระยะยุบนะผมเดี๋ยวเรามาดูโช้คอันนี้น่าจะเป็นโช้ค
โอ้
เดี๋ยวก็จะมีแบบเฮ้ยพี่ไหนมึงบอกทำเชงไม่เห็นทำสักทีอะไรอย่างนี้นะผมเราค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะทุกคนเออ
เราไม่ได้ดองนะเราทำอยู่นะ
ใช่แต่ว่าอยากจะบอกว่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช้ใบไม้ซื้อด้วยเอออยากจะให้เข้าใจนะผมไอ้ทำอ่ะเราทำอยู่แล้วนะผม
อ่า
ไอ้นี่ก็ทำมาก็จอดแล้วเนี่ยไอ้คันม่วงเนี่ยเห็นปะ เป็นที่เออวางของไปแล้ว เออเราจะทำแต่คันที่แบบว่าเราขี่จริงๆไม่ได้แบบว่าที่ทำมาแล้วเราจอดนะผมบอกว่าผมอยากได้ดีมเออจะอยากได้แบบดีมมาทำแบบขี่เล่นอะไรอย่างนี้เราก็ซื้อมา
เราบอกเราจะทำห้าสามเราก็ทำ
อ่าเป็นไง จะวิ่งได้ไม่ได้เราก็ทำนะเราก็ยังทำนะผมตามสัญญาที่เราเคยพูดไว้แล้วผมบอกว่าผมอยากได้เวฟอันนี้ก็
ใช่
<laughs> เหมือนเราก็หมดเลยวะก็อยากให้เข้าใจไม่ใช่อะไรทุกคนเออไม่อยากให้ดราม่า อันนี้ก็จะเป็นโช้คนี่ นี่เป็นโช้คจะสั่งแบบว่าอะไรมาจากไหนนะทุกคนคือคุณต้องฉีดนะต้องต้องฉีดอ่ะ กันไว้ดีกว่าเนาะ
ใช่
เออต้องต้องฉีดอะฉีดทุกชิ้นอันนี้เราถ่ายคลิปเดี๋ยวเราฉีดนะครับผม
อันนี้คืออะไรวะ
โอ้โหนี่มัน มันกึงมันกึงเยอะอ่ะ
ขอดูหน่อย
เนี่ย ไม่ตอนแรกอะที่ผมสั่งอะผมสั่งไปแบบว่ากึงแค่ผิว
ครับ
เนี่ยเพราะเผื่อเรายกล้ออะไรอย่างเงี้ยผมเห็นแบบว่าไอ้ที่มันแตกอะ
โอ้กึ่งลึกเลยเนี่ย
เออเนี่ยลึกอ่ะมาดูดูดูอีกรอบนึง นี่อันนี้ก็จะเป็น โช้ค อาจจะดูอีกข้างนึงแล้วก็ยกล้อลงกระแทกยกล้อลงกระแทกอย่างนี้นะผมผมก็เลยแบบว่าไม่ไม่คิดที่จะใช้แต่ว่าไอ้คันที่เราจะทำเนี่ยคือผมกะจะให้แบบว่ามัน มันมัน มันมีอะไรแบบ
อะไรเบาอ่ะ
เออเหมือนแบบเหมือนเชงอ่ะเหมือนจะเชงแต่ไม่เชงอ่ะนะ นี่ตอนแรกเราสั่งไปอ่ะเราสั่งแบบกึ่งแค่ผิวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่นะครับผม เออนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น
เจอ
ไม่รู้ แกนกับสปริงแน่นอน แกนอันนี้คือผมสั่งสองนิ้วไปนะทุกคนแต่ว่าเอาจริงอ่ะเราจะใส่เป็นสี่นิ้ว
ครับ โอ
เราจะใส่เป็นสี่นิ้วเพราะว่าเรามีแกนสี่นิ้วตัดรอแล้วตอนแรกเราว่าเราจะทำดีม
้ ครับ
อ่าสรุปดีมก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม
อันนี้กี่นิ้วนะ
อันนี้สองนิ้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ร้อยสิบเราก็ได้นะครับผมร้อยสิบเรามันยังเป็นหนึ่งจุดห้าอยู่เลย
จะ
อ่านี่ นี่ นี่เขาเขียนบอกเลยตัดสองนิ้วสั่งแบบไหนได้แบบนั้นแต่อันนี้ทำไมมึง <laughs> มึงกึงมาเยอะเกินอ่ะ อ่าก็อันนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับผม แกนสองนิ้วแต่ว่าใส่จริงๆเราจะใส่เป็นสี่นิ้วนะทุกคนส่วนอันนี้จะเป็นดุมนี่อันนี้เป็นดุม ดุมก็เดี๋ยวมาดูว่าลายอะไร ใครที่สนใจแบบว่าสั่งอะไรแบบนี้นะทุกคนก็เฟซน้องคัตเตอร์นะผมนี่ หรือว่าอยากจะสั่งแบบทางเพจอะไรนี้ก็เพจ ที เอส เค Thailand นะครับ ลายก็จะประมาณนี้อันนี้คือดุมหลังนะ
โอ้โหสวยจัด
ที่จริงเราไม่ได้สั่งไปเราสั่งเป็นดุมหน้าไป
ลายนิยมเลยนะนี่
อ่าแต่เขาจัดมาให้เราก็ไม่เป็นไรเขาให้ฟรีก็ขอบคุณมาก นะก็จะประมาณนี้
ผมชอบอะไรที่กึ่งเงาเงาแต่ว่าดูแลยากอันนี้ก็ไม่เอา
อันนี้เขาไม่ได้กลึงเขาตัดออกเลย
อืม
เหลือดุมหน้านี่หว่า นี่
โอ้
อ่าเฮ้ยมันมีตัวนี้ด้วยนี่หว่านี่ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคือ ถ้าเราขายตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ไอตัว เอส สี่ มันยังจะใส่ชุดสีตัวนี้ได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะทุกคนโอ้โหแบบเอาง่ายถ้าเราซื้อเป็นชุดไฟอะไรใหม่ทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
หมื่นกว่าต้องมีอ่ะทุกคนอันนี้ผมเดี๋ยวลองไล่เล่นๆให้ให้ฟังนะ
อะไรเล่นๆเลย
ชุดไฟพันสาม
พันสาม
กล่องประมาณสองพันกว่า
สองพันอู้สามสามพันแล้วนะ
อันนี้อันนี้ล่อไปสามพันแล้ว
สามพันกว่านะ
เออแล้วก็ปั๊มติ๊กสองพันอันนี้ตีเป็นตัวเลขเออในอันนี้ปั๊มติ๊กสองพัน
ห้าพันแล้วเนี่ย
แล้วก็มี ไอ้จานไฟจานไฟเจ็ดร้อยเจ็ดแปดร้อยตีไปเจ็ดร้อยแล้วกันถูกๆแล้วก็มีมัดไฟหกร้อย
ครับ
เออ
เจ็ดพันจะแปดพันแล้วเนี่ย
เออเนี่ยทุกคนแล้วถ้าขายคันนี้ไปใช่ไหมแล้วเราไปซื้อ เอส สี่ คือไม่ต้องซื้ออะไรเลยเว้ยเออจัดสภาพอย่างเดียวนะครับผมนี่ก็กำลังคิดอยู่ตอนนี้ คนดูลองคอมเมนต์นะผมว่าล้อเนี่ยผมควรใส่สีอะไรดีชุดสีมันเป็นแดงขาวนะ นี่ ไง
บ้า
สีขาวหน้าแดง
เฟียวจัด
นี่ใช่ปะวะประกอบถูกปะวะ
ถูก
เออขาวหน้าแดงประมาณนี้เอาง่ายคือมันขาวแดงอ่ะอ่ะคลิปนี้ก็มาอัปเดตแบบเฮ้ยแบบบอกอะไรว่าเฮ้ยเราอะเราทำจริงๆเราไม่ได้แบบว่าซื้อรถมาดองหรือว่าไอ้
ใช่
ซื้อมาทิ้งอ่ะเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
เราทำจริงๆนะครับผมแต่ว่า คือด้วย คือเรากำลังสับสนอะ
ใช่
ว่าจะทำคันนี้ต่อหรือว่าจะประกอบแล้วเอาไปขายแล้วก็ซื้อ เอส สี่ นะครับผม
แต่ช่างบอกว่าไงนะ
ช่างบอกว่า ขายซื้อใหม่เถอะ <laughs> คือมันรายละเอียดมันเยอะเออมันทำมันทำหลายอย่างอะทุกคนชุดสี
แล้ว
เอส สาม เราซื้อมาแล้วอ่ะทุกคนนี่
ใช่
อันนี้คืออะไรนี่โค้งหน้าเดี๋ยวมาดูโค้งหน้า นี่ แดง
สวยจัด
เออสวย
ผมดูใกล้นะ
คิดว่าน่าจะเป็นคันแรกนะที่เราใส่อะไรแบบเนี้ย
ใช่
เออเพราะแบบส่วนตัวแล้วเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้ก็ถือว่า เรามาทำตามใจคนดูแล้วกันเพราะว่าคนดูอยากดูไงก็จัดให้แล้วนะครับผม นี่ แค่นี้ก็ล่อไป สามสี่พันแล้ว
อืม
รวมๆกันนะครับผมอะไรก็เดี๋ยว เอาให้ดูแล้วกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนี่
ใช่
นี่ก็ของเป็นเป็นของน้ำเพชร
อ๋อ
นี่อู่น้ำเพชรนะครับผมก็จะมีลูกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที
ครับ
แล้วก็แคมน้ำเพชรนี่
โอ้
นี่เห็นปะน้ำเพชรเขาเขียนไว้
เดี๋ยว
เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะผมนี่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปไม่เพียงเท่านี้ จะไปประกอบรถแล้วเออตามหาตามหาไอ้ร้อยสามห้าจีแล้วเพราะว่าเราเรามีร้อยสามสองแล้ว
เจ็ดเค
คลิปหน้าวิ่งร้อยยี่สิบเลย
เอ้ย
<laughs> ไปแล้วทุกคน